อี พี ก่อนเราได้ผีจีนไปก็สำหรับคลิปนี้ คุณน้าจะรวมกี่วันวะ วันแรกวันที่สองวันที่สาม ถัดจากวันที่สองไปประมาณ สี่ห้าวันนะคะ คุณน้าเอามารวมไว้คลิปในคลิปเดียวเลย เพราะว่า มันมีแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็เลยจะมาใส่ในคลิปเดียวเลย เพราะว่า จะมาทำวันละคลิปมัน มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ก็เลยว่าเอาใส่สักสี่ห้าวันแล้วก็มาใส่ใน อี พี นี้เลย แบบนี้น่าจะดีนะ จะได้แบบ อ่า ได้หลายๆอย่างเลย ก็จะได้แบบดูกันแบบ มีสาระนิดนึง จะได้ไม่เบื่อกัน ถ้ามาลงวันละคลิปอะไรเงี้ย คุณนายก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย เวลาตัดอัดคลิปอะไรเงี้ย บางทีก็ มันเหนื่อยเกิน มันก็ไม่ไหวที่จะทำแบบ วันละคลิปนะคะ ก็เลยเอามาใส่สักสี่ห้าวันเอามาใส่ อี พี หนึ่งอะไรเงี้ย น่าจะโอเคนะ เอ่อ อี พี แรกเราได้ผี ผีจีนไปแล้ว สำหรับ อี พี นี้ อ่า อี พี ก่อนคุณแอคก็บอกแล้วว่า ตัวที่เราสุ่มได้ตั้งแต่ ตอนใส่โค้ดนะคะ มันจะมีปัญหากับ อี พี นี้ ทั้งตัวบัฟที่เราพลาดไป แล้วก็ตัวตีแอร์ที่สำคัญค่ะ นั่นก็จะเป็นปัญหาใน อี พี นี้ <laughs> มาดูกันครับว่าเป็นปัญหายังไง ช่วงแรกอ่ะ มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ ในการเคลียร์ story นะ ถ้าไปกับน้องในดีไปกับกัดน่ะ แรกๆก็คือไปด้วยกันนั่นแหละค่ะ ก็ ก็ไปด้วยกันได้เหมือนแบบ ต่างคนก็ต่างไม่มีตัว มีแบบคนแบบเอายกตัวอย่างคือกัดมีแต่ มี มีแค่ ตัวตีพื้นอะไรอย่างงี้ค่ะ อีก อีกคนนึงถ้าเกิดมีตัวตีแอร์มันก็จะช่วยๆกันได้ค่ะ แต่ช่วงแรกๆอ่ะเหมือนจะแบบ อ่า ลงคนเดียวไม่ค่อยไหวนะคะ ก็เลยแบบต้องไปกับน้องเนดิสอะไรเงี้ย แล้วพอ น้ามาเจอด่านที่ว่ามีแอร์แล้วใช่ไหม คือผีจีน ทั้งหมดที่คุณน้ามีในตอนนี้ มันไม่มีตัวตีแอร์ค่ะ แล้วมันก็คือ เป็นปัญหาใน อี พี นี้สำหรับ ในการเคลียร์ story ของเรา คือถ้าเกิดจะ ให้น้องเนดิสมาช่วยมาแบบ มาเล่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ละคนก็แบบ ไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่ละคนก็มีหลายๆอย่างให้ทำอะไรเงี้ย ก็เลยต้อง มาหาตัวตีแอร์สักตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวอะไรก็ได้ค่ะ เป็นตัวที่แบบ ระดับกากๆเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่า อ่า มันแทบจะไม่มีเลยค่ะ ตัวที่แบบแม้กระทั่งเป็นตัว rare ตัว epic ตัว ที่เราพอที่จะแบบ คิดว่าในในเนี้ยมันมันน่าจะตีแอร์มั่งแหละ แต่ สรุปแล้วก็คือตีพื้นหมดเลยค่ะ ไม่มีตัวตีแอร์เลยนะ ตัวกากๆแล้วแบบ ไม่มีเลย ห้าม <laughs> เป็นความลำบากที่แบบ คือมันพลาดตั้งแต่แรกอะก็ไม่คิดว่ามันจะ มีปัญหาแบบนี้ แล้วตัวตีแอร์น่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือสุ่มได้แหละค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองว่า จะได้ใช้ เพราะว่าเหมือนมันกด sell ไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม ตัวที่ดีๆอะไรเงี้ย มันก็ไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเพชรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีค่ะ ตัวตีแอร์เราก็ ไม่มีค่ะ เปิดมาวันที่สองก็คือ ไปไม่เป็นแล้วค่ะ คือ <laughs> มันมีอะไรที่แบบนะพอขายได้ก็จะขายไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่า เรา มันคือคือมันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะว่า เอ่อที่ว่านะเคลียร์ story ใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งเลยเคลียร์เสร็จมันก็คือได้เพชรมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ เอ่อทั้งเวลด้วยค่ะ เพราะตอนนี้คุณนาเลเวลแค่หกเอง ถ้าเกิดอยากจะไปลง raid หาตัวอะไรเงี้ย ไปไปเปิดแคปซูลก็ต้องใช้เลเวลที่สิบห้าค่ะ ถึงจะเข้าไปเล่นได้นะ ส่วนถ้าจะไปหา trade ก็ต้องเลเวลสี่สิบก่อน มันก็เลยมีข้อจำกัดที่ว่า ยังไงก็ต้องไปเคลียร์ story อ่ะ ไม่งั้นก็คือลงอย่างอื่นไม่ได้แล้วค่ะ ลงอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ story อ่ะ มันก็เลยมีข้อจำกัดที่ค่อนข้างที่จะ นี่แหละ ยุ่งยากมากๆเลยนะก็เลยต้องมานั่งเคลียร์ story อย่างน้อยก็ได้เพชรเอามาสุ่มตัวค่ะ มันก็เลยจำเป็นที่ว่า เราต้องหาตัวตีแอร์มาให้ได้ซะก่อน ตัดไปวันที่สามนะคะ วันที่เรา ได้ตัวตีแอร์แล้ว คือจะเป็นโกคูค่ะ แล้ว อีกตัวหนึ่งที่เราได้มาก็คือจะเป็น อ่าแวมไพร์ค่ะ แวมไพร์นี่คือตัวที่สามนะ อ่า อ่า ตัวที่สองที่เราได้ mythic ก็คือเป็น อ่า โกคูค่ะ แต่คุณนะไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนนั้นนะ อ่ะ ตอนที่สุ่มอ่ะ หลังจากที่เรา สุ่มได้ตัวที่สามก็คือเป็นแวมไพร์ นอกจากที่เราจะได้แวมไพร์มาแล้วก็คือจะได้คาถามาด้วยค่ะ ตอนที่สุ่มได้อะคุณนาไม่รู้หรอกว่ามันคือ อะไร แต่คือ มันได้ สองอย่างที่เป็น mythic ก็คือจะเป็นแวมไพร์กับคาถา ตอนนั้นน่ะคิดว่าน่าจะเป็นของพวกอีโวอะไรเงี้ยค่ะ ไว้ค่อยไปถามน้องในดิสอะ ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะ ก็เลย นี่แหละ เราก็มาโฟกัสตัวที่เราได้ก่อน วันที่สามถือว่าเป็นวันที่ ดวงคุณน้ำมา น่าจะ อ่าดวงดีที่สุดแล้วมั้งคะเพราะว่าวันนี้ได้ตั้ง สามอย่างเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นโกคูตัวตีแอร์ที่เรา หามา <laughs> ที่แบบเออทำให้เราลง story ได้ง่ายขึ้นแน่ๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแวมไพร์ค่ะ อันนี้ก็ ต้องมี story ยาวแน่นอนสำหรับแวมไพร์ตัวนี้นะคะ สำหรับคนที่รู้ก็น่าจะ อ่ารู้แล้วว่ามันเป็นตัวอะไรไว้ทำอะไรก็ อ่าเก็บไว้ก่อนละกัน <laughs> ไว้อนาคตเราได้ทำแน่ๆสำหรับแวมไพร์ โกคูคุณนาได้มาก็ค่อนข้างที่จะแบบดีเลยค่ะ ลง story ได้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่าตอบโจทย์ที่เรา ต้องการพอดีเลย แล้วก็ส่วนคาถา ที่เราได้มาพร้อมกับ แวมไพร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นของอย่างหนึ่งที่ว่า เกี่ยวกับแวมไพร์ค่ะ spoil แค่นี้ละกัน ก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะ ก็ค่อยไว้ทำโอกาส อ่า น่าจะอีกนานอยู่ค่ะ เพราะว่า หลายๆอย่างคุณนะยังไม่พร้อม ตอนนี้เราก็ยังเลเวลไม่ถึงไหนเลยก็ น่าจะอีกนานอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่าค่ะ รอดูค่ะสำหรับอันนี้นะคะ ตอนนั้นน่ะ ตอนที่สุ่มได้นะไม่รู้หรอก แต่เพิ่งมารู้ทีหลัง เพราะไปถามกัสแล้วก็น้องเรดิต หลายๆคนมาค่ะ ว่ามันคืออะไร สำหรับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ละกัน วันที่สี่กับวันที่ห้าเดี๋ยวคุณนะ เอาไปรวมกับ อี พี หน้าละกันสำหรับ อี พี นี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะ See you again สวัสดีค่ะ